Shit can get dangerous, yeah. Shit can get dangerous, yeah. You staying with a lame bitch, yeah. Well, I'm staying.
เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ Hexane นะครับ ก็คลิปนี้นะครับอยู่กันใน ไอ ดี เดิมเลยนะครับ ไอ ดี ของคลิปที่แล้วนะครับก็ที่ผมบอกว่าคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดอีกสักสามร้อยรูบี้นะครับแล้วก็จะแจกนะครับ ก็โอเคนะครับตอนนี้ผมฟาร์มถึงห้าร้อยรูบี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปิด กาชาตัวละครกันสักหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ เปิดเกียร์อีกสักหนึ่งรอบนะครับโอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับขอเอาเอาตัวนี้นั่นขอฮิมาวรินะครับไม่เอาชินจังแล้วนะครับ โอเคฮิมาวรินะครับฮิมาวริ ข้ามเลยได้นะครับ อืมสตีฟชงกาแฟโอ้โห อ่ะไปต่อเลยนะครับ เจมส์รถศึก บอสขาล็อกบอสชาวล็อกตัวจริงโอ้โหสุดยอด อัลต้าด้วยนะครับ อืม เอ็ดเวิร์ด โอ้โหทำดิคลิปที่แล้วผมก็เพิ่งบ่นไป คลิปนี้มันมาอีกแล้ว สุดจัดนะครับ โอ้ยเบาไฟ อ่าไม่เกลือแล้วนะครับคลิปนี้ใครได้ไปผมบอกเลยนะครับ ปั้นได้ยาวๆชัวร์นะครับ ใบเหลืองอ่ะหมดนะครับ ก็ได้เบาไฟมานะครับ โอเคถือว่าผ่านนะครับคลิปนี้ ต่อไปคงขอเกียร์ ดีๆนะครับอ่ะถ้าไม่ออกเจ็ดดาวก็ขอออกเกียร์หกดาวที่มันแบบใช้ได้นะครับ อ่ะ เปิดเลยนะครับ อืมห้าดาวห้าดาว แก๊งห้าดาวมาแล้วนะครับ โอเคขาดแซลลี่เหรอ ก็โอเคนะครับใช้ได้แต่ อย่างอื่นดีกว่านะครับห้าดาวรอบท้ายแล้วปะ อ่ะโอเคมงกุฎโอเคเล่นได้นะครับ ก็เกลือรอบนี้ก็ถือว่าเกลือนะครับ คือมันจะใช้ได้แต่ก็ ไม่ได้ดีเท่า เกียร์หกดาวอื่นนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาบอกกติกากันดีกว่านะครับว่า อ่า ต้องทำยังไงนะครับถึงจะได้รหัสนี้ไปเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์ <coughs> คอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้แอปสุ่มนะครับสุ่มเอาหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวจะได้ รหัสนี้ไปนะครับแต่เงื่อนไขของการ รับ ไอ ดี นี้ก็คือการที่มีเบอร์ว่างๆนะครับเบอร์ที่จะใช้ล็อกอินนะครับหรือว่า เฟซก็ได้นะครับ โอเคเฟซอย่างเดียวก็พอนะครับ ขอให้มีเฟซนะครับหรือว่าอีเมลนะครับที่จะใช้เชื่อมต่อนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะถอดเบอร์ออกนะครับ โอเคก็คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไหมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับได้เบาไฟมานะฮะ ก็มีแท้งแล้วนะครับแท้งหนึ่งตัวชินจัง นะครับ ตัวอื่นก็ก็โอเคโอเคนะครับ เล่นได้นะครับ เพื่อนเชิญให้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผม add เพื่อนให้แล้วนะครับ แล้วก็เชิญเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้รับอีกหนึ่งร้อย ruby นะครับ quest quest เหลืออีกสอง quest นะครับ รอ login นะครับ แล้วก็ stage หลักผมตอนผมผ่านไปแค่ร้อยห้าสิบใช่ครับร้อยห้าสิบ ก็อ่า quest ด่านผ่านหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ต้องไปเก็บเวลทำ quest อ่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ รับ ruby มาเปิดกันอีกได้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ